สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยกันนะครับคลิปวิดีโอนี้จะพามาชม Power Amp ดี ห้าพัน rms รุ่นนี้ไม่ค่อยเห็นในตลาดนะครับ รุ่นนี้น่าจะผลิตน้อยด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเห็น เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับ อันนี้เป็นงานแก้นะครับ ก็เจ้าของแท่นคุยไว้ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วเพิ่งได้ส่งแท่นมานะครับ เขาบอกเปิดได้แป๊บเดียวพังอีกแล้ว เปิดได้แป๊บเดียวซ่อมอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะพามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างข้อผิดพลาดต่างๆนะครับ ที่มีอยู่ในแท่นนะครับ ที่ดูเอาคร่าวๆเลยนะครับ เปิดมาก็คือเจอเลยเอาอันนี้พัดลมหลุดนะครับ น่าจะเกิดจากการขนส่งโยนนะครับ แล้วก็นี่ C C ไฟสูงนะครับ หลุดมานะครับ แก๊กๆแล้วก็ ที่เห็นชัดๆกันเลยก็คือ C C capacitor ชุดไฟออก มันใส่ค่าเยอะเกินนะครับ <coughs> ใส่ค่าเยอะเกิน มันก็จะกลายเป็นข้อเสียนะครับ จะทำให้เป็นโหลดแทนนะครับ ใส่เยอะๆไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ มันไม่เหมือนหม้อแปลงนะครับ หลักการทำงานมันคนละอย่างกันนะครับ ถ้าหม้อแปลงใส่เยอะดี ใส่เยอะแต่เปลือง แต่ว่า switching ไม่จำเป็นนะครับ switching ใส่แค่คู่เดียวก็พอ แต่ switching ตัวนี้ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก่อนว่า ตัวนี้มันเป็น switching สองตัวในในแผ่นเดียวนะครับ มันแยกแยกการทำงานกันอยู่ แล้วก็มีป้องกันลำโพงในตัวนะครับ ถ้าเป็นรุ่นรุ่นไอ้สามพันหกจะเป็น switching ตัวเดียวเดียวๆนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น switching คู่ในตัวเดียว มันจะขับแกนแยกนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น MOSFET ของฝั่งนี้ขับแยกนะครับ โอ เอส ซี ชุดนี้นะครับ แล้วก็มีชุดนี้จะเป็น โอ เอส ซี ขับ MOSFET ฝั่งนี้ แล้วก็ขดลวดฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าเขามาทำเพิ่ม น่าจะขนาน ดี ซี แต่ว่าน่าจะมาใส่ C เพิ่มด้วยนะครับ คาดว่านะครับ ถ้าจะชัวร์ก็คือต้องพลิกดูลายปริ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือคร่าวๆตามตามที่ผมเข้าใจนะครับ ก็มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ สวิตช์สวิตช์สวิตช์เขาใส่มาเป็นทำเป็น contact คู่นะครับ ที่แรกผมก็นึกว่าเปิด on switching แยกตัวใครตัวมันที่ไหนได้เขาขนาน contact มานะครับ ก็แล้วก็มาเจออีกจุดหนึ่งนะครับ พวก C ความถี่กับพวก R นะครับ ใส่มาค่ามันไม่ตรงนะครับ เหมือนกับว่าหาอะไรไม่ได้ยัดยัดอย่างเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวรอลูกค้า confirm ก่อนว่าจะให้ผมแก้อะไรบ้าง ผมจะได้ทำตามใจเจ้าของนะครับ ก็อาจจะมีแก้พัดลมนะครับ เบื้องต้นพัดลมเสียงดังมากนะครับ แล้วก็ที่มาเจอเจออันนี้เลย MOSFET ที่ใส่มามันคะเบอร์มานะครับ ตัวนี้เป็นฝั่งนี้เป็นเฟสสองห้าศูนย์นะครับสองห้าศูนย์ก็สเปคมันค่อนข้างจะต่ำไปนิดนึงนะครับสำหรับไฟไม่เกินร้อยโวลต์นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่แน่ใจว่าไฟกี่โวลต์ผมก็ยังไม่ได้วัดดู แต่ฝั่งนี้จะเป็นเฟสห้าเก้า เอ็น สามศูนย์นะครับ ตัวนี้จะเป็น คลาสดี bridge คลาสดี bridge นะครับ แต่ว่าสเปคเฟสใส่มาคนละอันกันอีกแล้ว ใส่มาตามใจฉันอย่างเดียวเนี่ยแย่อยู่อย่างนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็ยังเป็นสองห้าศูนย์ทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ว่าข้างนี้น่าจะโดนซ่อมมาแล้ว เพราะมีเฟสเปลี่ยน แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนให้มันเหมือนกันให้มันคู่กันจะได้ทำงานเหมือนกัน แล้วที่เจอก็คือ C ด้วยนี่ C ชุดหลังนะครับ C ชุดหลังก็ อะไรก็ไม่รู้ได้เปลี่ยนแล้วน่าจะย้ายย้ายเอาตัวนี้ไปใส่ข้างนี้แล้วเอาตัวนี้สลับมาให้มันเป็นคู่กันแบบนี้ยังก็ยังดูดีกว่า แต่อันนี้มันใส่คนละค่า ซึ่งมองดูแล้วการทำงานมันไม่สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าค่ามันไม่เท่ากันนะครับ <coughs> ถ้าจะให้ดีก็คือต้องเปลี่ยนออกทั้งหมดเลยให้มันเหมือนกันนะครับ ดีที่สุดนะครับ ก็ตอนนี้สภาพเครื่องก็คือเปิดเครื่องดู มันออนปกติทุกอย่างนะครับ แต่ว่าที่แก้ให้ก็คือผมจะเช็ค น่าจะเปลี่ยน โอ เอส ซี ด้วย เปลี่ยน โอ เอส ซี ด้วยเช็ค อาร์ คา เกต เช็คเฟส เช็คต่างๆนะครับ ข้อดีข้อเสียจุดด้อยต่างๆ ผมจะแก้ให้ใหม่หมด ผมจะทำให้ใหม่หมดนะครับ ก็เอาตามที่งบที่ลูกค้าไหวนะครับ ลูกค้าไหวเท่าไหร่ก็ประมาณนั้น ก็อยู่ที่เงินในกระเป๋าลูกค้าด้วยนะครับ เพราะอย่าง MOSFET ถ้าอยากได้ทนทน จะรองรับโหลดต่ำๆสองโอห์มอย่างนี้ก็ต้องใส่ สี่เจ็ดหกแปด ถึงจะอยู่นะครับ แต่ว่า สี่เจ็ดหกแปด ก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเป็นเฟสเบอร์เดิม สองห้าศูนย์ ก็มันก็ได้ แต่ว่ามันทนกระแสได้ไม่เท่าไหร่นะครับ รับไฟได้ไม่สูงนะครับ โอกาสที่จะพังก็มีเยอะกว่านะครับ ถ้าเป็น สี่เจ็ดหกแปด ก็เหนียวๆเลยนะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้าติดต่อมาก่อนนะครับ เดี๋ยวคุยกับลูกค้าก่อน โอเค เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูตอนแก้อีกทีนะครับ โอเค จัดไปครับ